เพื่อนครับ เจอฝรั่งลูกแก่แล้วครับ นี่ มาดูกันครับ ไอ้เพื่อน ขาวๆ อวบๆ ขาวอวบต้นเท่านี้ครับ ได้ลูกกินหลายรอบแล้วครับ ครับ
นั่นคือเป็น
เพื่อน เพื่อน ฝรั่งไส้แดงครับ อร่อย อร่อย เพื่อนๆ กรอบกรอบเลยครับ วันนี้ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย